โอ้ยนี่นี่ อ่ะไอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าอะไรนะรายการนี้ทำไมนะ
ก็คือตอนนี้ไม่มีนุ้ยเลยเวิร์กพอยต์อะ
ทำไม อะไร
อะไรเก้าสู่บริการแล้วเต้นได้ด้วยร้องได้ด้วยฮะ
เหรอเปลี่ยนเลยไหม
ก็คือตอนนี้นุ้ยต้องมาทางลูกทุ่งแล้วล่ะเพราะหลังๆเขาเปิดรายการลูกทุ่งเยอะเยอะ
ก็ได้อยู่นะ
ได้ไหมฮะ
ได้
ได้
มีนุ้ยใครบอกไม่มีนุ้ย
ไม่มีนะพี่ดาว
แล้วจะมาได้ไงไม่มีนุ้ยจะมาได้ยังไง
ก็เดือนนี้ทั้งเดือนอะเพิ่งได้มานี่แหละ
แล้วนี่รายการเสร็จนานแล้วไม่ยอมกลับจ้ะ
ก็กินข้าว
ทำไมจ๊ะข้าวที่นี่อร่อย ข้าวที่นี่อร่อย
ข้าวที่อร่อยฮะ
ทิชชู่เดี๋ยวนะคะโอเคไหมทิชชู่ที่เอากลับบ้านได้ใช่ไหมคะ
มาเดือนละครั้งโอเคไหมไม่โอเคนะ ไม่โอเคไม่ชิน
สองเดือนครั้ง
โอ้โห ถ้าเดือนละครั้งไม่โอเคสองเดือนครั้งก็ต้องไม่โอเค
ร้องเพลงได้
แต่ตอนนี้มีปัญหาที่ที่นี่แล้วนะฮะ
ทำไมคะ
ไปหมดแล้วเหลือพี่ชนคนเดียวเครียดเลยตอนนี้
เครียดเลยเราไปเครียดอะไรกับเขาอะ
พี่ชนเขาชอบเครียด
<laughs>
อุ้ย
โอ้ยนี่นี่ เนี่ย เยอะ เยอะเลย เยอะเยอะ
เลยต้องโดน
เห็นผู้ชายไม่ได้เลย
เออชอบอยากมีลูกชายอ่ะถ้ามีลูกชายก็จะมีลูกชายสี่คน
ตอนแรก
มีมีเซนมีซันมีฟอร์มแล้วมีพี่อุ่นหน้าตาก็จะละละไม้คล้ายกัน
อ๋อ
ชอบชอบผู้ชายหน้าตาดี
นะ โอปป้า จะต้องแสดงว่าเราต้องมีสามีเป็นคนเกาหลี
มีแม่สวยครับ
โอ้ย
เอ้ย
เขาชอบพูดอย่างเงี้ยจะไม่จับได้ไง
หนูรู้ป่ะถ้าเกิดคนหน้าตาไม่ดีเดินผ่านมาก็ไม่สนใจนะ
มีแม่สวย
ถ้าคนหน้าตาดีเดินผ่านมาปุ๊บ
อ่า
หาก่อนนะมันไม่ยังไม่มีเดินผ่านไงก็มีแต่คนหน้าตาดีเดินผ่าน
เขาต้อง เขา
เพราะเขาบอกว่าที่เวิร์คพอยท์นะมีแต่คนหน้าตาดี
โดยเฉพาะ T-Pop Stage ค่ะ
เออ
อุ้ยขอบคุณครับ ได้
ตั้งใจทำงานนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
มาทักเองอะ
ฮะ
น้องสบายดีหรือเปล่า เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงไงไทยเอ
เออ
อ
ชอบไหนชอบผู้ชายดู
ฝากดูแลด้วยนะ
ก็บอกแล้วให้มาเล่นกับแม่เนี่ย
ดูดูดู เออ
แม่ก็อาย
แม่ก็อาย
รักลูก
เขาหล่อไงเขาหล่อเขาหล่อเออ
แอบรักลูกตัวเองไง บาปไหมแต่แอบรักลูกตัวเองบาปไหม
ไม่บาป เนี่ยไอ้ผู้ชายหล่อไม่ได้เลยเป็นยังไง
มองมาที่พี่หางตามองพี่นะ หางตามองลงทำหางตาดิเออ
เออไปบิ้วเขาอีก
ต่ำมากที่ แบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่จริงไม่ใช่ของจริงเอาแบบผ่านไปเงี้ย ตาจะได้ตาลืมด้วยตาลืมด้วย สัตว์
มองหลอก
มองหลอกมองหลอกอ่ะมองหลอกหนึ่ง
เพื่อ
เพื่อแบบว่า
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
เพื่อแบบเพื่อให้รู้ว่ามันไม่ได้เห็นดีกับสิ่งที่เราทำเรื่องสองสาม
พี่เอาอย่างดูดูดู
ได้ไหม
พี่ถ่ายให้น่าจะประมาณสองร้อยยี่สิบแปดรูป
อุ้ยตายแล้วลบไม่ได้นะ อ่ะอ่ะ
ผ่านไหม
เห็นไหม
ผ่านไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ แป๊บนึงอยู่นิ่งๆถ่ายถ่าย
ทำไมอ่ะ ฮะ
ถ่ายคลิป
เอาทุกอย่างเนาะ
ยืนดีๆไม่ต้องคิดคำถามที่เป็นคำถามสด คำถามสดนะ คุณจะอยู่หรือคุณจะไปอยู่ที่คุณสองคนนะคะ คุณคิดว่า ตุ๊กกี้ สวยหรือไม่ตอบค่ะ อุ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยมึงสองคนนี่นะ มึงสองคน ถ้ามีผู้หญิงคนเดียวในป่า คุณจะมีเพศสัมพันธ์กับคุณตุ๊กกี้หรือไม่ตอบค่ะ
ไม่ครับ ไม่เหลือครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เสน่ห์แรงมาก
ใช่
สวยครับก็คือมองไกลๆให้รู้เลยว่าสวย
โอเค แล้วมองใกล้ๆนะ
มองใกล้ๆนี่โอ้โหยิ่งสวยใหญ่ สวยไม่ส่างเลยพอสว่างก็ดูไม่ได้
มึงมึงสองคนคุณอยู่รายการอะไรคะ
วันนี้มาเทพสามร้อยครับ
มันอยู่สตูไหนที่สามร้อยอ่ะ
สตูนี่สตูสี่
มึงรีบไป
ไปซ้อมนี่ ไม่เขาไล่เดี๋ยวเราไปแล้วไปเจอในป่า
มาเวสเร็ว
มีความสุขมาก
มีความสุขชอบหยอกชอบหยอกเด็กๆเดี๋ยวจะเปิดค่ายเพลงนะ
มายังไม่จบนางไงกี้มากินต่อ
อะไรนะ มันว่าอะไรนะมันนอกไม่มันนอกอ่ะ
อะไรนะ
ฮาโลมปลาเส้นปลาเส้นปลาเส้นเหรอมึง
เฮ้ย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  สามช่า Channel จุ๊บจุ๊บ